สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเพจนะครับผม เป็นเพจของเว็บไซต์ Official นะครับผม จะชื่อว่า One Punch Man App Game jp นะครับผม ก็ตอนนี้ทางตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอ่ะก็ได้ทำการ ปล่อยนะครับผม กิจกรรมนะฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับผมของ One Punch Man The Strongest Japan นะครับผม จริงๆในของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันไม่ได้ใช้คำว่า The Strongest อ่ะ มันใช้คำว่ามาจิไฟอะไรสักอย่างเนี่ยนะ หรือว่ามันที่มันแปลว่าการต่อสู้แบบจริงจังนะครับผม โอเค ก็สำหรับเจ้ากิจกรรมนะ มันก็จะแบ่งเป็น 10 กิจกรรมนะ ซึ่ง เหมือนกับในปีเหมือนตอนครบรอบ 2 ปีเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะ ในของทางเพจของ Official เนี่ย ก็จะทำไว้แบบว่า สวยสดงดงามนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันนึงนะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เหมือนเป็นเว็บบทสรุปเกมนะครับผมหรือเป็นเว็บที่แบบว่าสอนวิธีการเล่นนะ มันจะชื่อว่า game8.jp นะครับผม คือจริงๆในเว็บเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ One Punch Man นะ มันก็จะมีเกมอื่นๆด้วย อารมณ์เหมือนแบบ ผมจำชื่อเก่าๆไม่ได้ละที่เหมือนกับว่าเหมือนพวกหนังสือเกมเก่าๆที่ทำพวกบทสรุปหรือว่าแนะนำเกมหรือว่าวิธีการเล่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะกลายเป็นพวกยูทูบเบอร์ใช่ไหมเมื่อก่อนจะเป็นพวกเป็นหนังสืออะไรพวกนี้นะครับผม ก็ของญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่นะ ของไทยอ๋อของไทยจะเป็นพวก Online Station อะไรประมาณนี้นะครับผม ของทางญี่ปุ่นเขาก็จะมีหลายเพจแหละ แต่ว่าหลักๆเท่าที่ผมเห็นทาง One Punch Man ใช้ก็คือเป็นเกม8.jp นะครับผม ก็จริงๆอ่ะมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ เนี่ย จริงๆเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเปิดด้วยตัว Google Chrome นะ มันจะสามารถ เลือกโหมดที่เป็นภาษาหรือว่าทำการแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูสรุปนะครับผมเป็น 10 แคมเปญที่มันสำหรับฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับผม โอเค ก็จะมีรูปนะ ก็มีอัปเดตเป็นรูปหน้าปกใหม่ในกลุ่มแล้วนะครับผม ก็จะเป็นรูปแบบว่า แก๊งไซตามะนะแช่น้ำพุร้อนนะครับผม จริงใจ อะตอมิกนี่ไม่น่าจะใช้แก๊งนะ จริงๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ รูปเนี้ยคุ้นๆนะ เหมือนว่าเคยเห็นใน YouTube อะที่มันเป็นอนิเมะช่วงหนึ่งนะครับผม ที่เป็นแบบว่าพวกเหล่าฮีโร่อะไปแช่น้ำพุร้อนนะ ก็เพื่อนๆลองไปหาดูได้นะ ก็เป็นแบบมันการ์ตูนแก๊กอยู่แล้วนะ มันก็จะฮาๆ คือแบบว่าเหมือนมีการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ไม่ spoil แล้ว เพื่อนๆต้องไปหาดูเอาเองแล้วกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนะ เข้าสู่กิจกรรมเลยแล้วกัน กิจกรรมแรกนะครับผมก็จะเป็น จดหมายแสดงความขอบคุณนะครับผม ก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า เราเข้ามาในแต่ละวันไม่ใช่แต่ละวันสิก็คือว่า ทางตัวเกมอ่ะ จะแจกของรางวัลนะครับผม น่าจะเป็นในแต่ละวันนะ ก็มันจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 10 นะ จนถึงวันที่ 26 เดือน 11 นะครับผม ก็คือเราเข้ามาเล่นเกมทุกวันนะ มันก็จะมีของรางวัลแจกเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้คือยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวรอตัวเกม เอากิจกรรมนี้เข้ามาก่อนนะ อีก 3 วันนะ ต่อมานะก็จะเป็นโบนัสล็อกอินนะครับผม 7 วันนะครับผม ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับผม เดือน 10 ถึงวันที่ 5 เดือน 11 นะครับผม ถูกไหมถูกนะ แต่ทำไมมันตัวเลขที่มันแปลสลับกันไม่เป็นไร แต่ผมอ่านถูกแล้ว ก็จะเป็นล็อกอินนะได้เพชรนะครับผม เพชรรวม 4,800 เม็ดนะ เป็นเพชรฟรีนะครับผม ก็เอาไว้ซื้อตัวดำนะ ใครที่ยังไม่ทันได้ดองนะครับผม ก็พอซื้อได้อยู่นะ หาร 22 ตกเท่าไหร่เนี่ย ได้ประมาณสัก 20 ใบปะ ประมาณ 20 กว่าใบนะครับผม ประมาณ 20 ใบแหละ คร่าวๆคร่าวๆอ่ะ ต่อมานะ เป็นกิจกรรมที่3นะครับผม เป็น ครบรอบ 3 ปีนะครับผม ลูกเสือสำรองก็คือการอัญเชิญนะครับผม หรือว่ากาชานั่นเองนะ ถ้าที่ดูนี่คือว่ามันจะให้เราสุ่มนะครับผม 10 สเต็ปนะ แล้วก็รับรางวัลนะครับผม แต่เขาเนี่ยมันใช้ตั๋วอะไรนี่นะสิ 10 ครั้งต่อเนื่อง ผมมองว่าใช้ตั๋วดำแน่ๆเลย แต่ว่ามันเป็น SSR เก่าอ่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมหวังว่า ขอเป็นตั๋วพรีเมียมหรือว่าตั๋วแดงแล้วกันนะครับผม <laughs> ตั๋วแดงจริงๆในเซิร์ฟเวอร์ 181 ผมก็ยังมีไม่ถึงแหละ แต่ว่าได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ ประมาณ 60-70 ใบยังน่าจะยังพอทันอยู่นะ เพราะว่าตัวเกมมันแจกเรื่อยๆ สำหรับกิจกรรมเนี่ยมีระยะเวลาทั้งหมด โอ้มันแบบครึ่งเดือนเองอะ เริ่มวันที่ 31 เดือน 10 นะ จนถึงวันที่ 12 เดือน 11 นะครับผม ก็เท่าไหร่เองประมาณ 12-13 วันนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผม ก็จะเป็น Big Lottery นะ หรือว่าลอตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนี้ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 นะ ก็คือ เอ้ย 1 กค.ไม่ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอทำการแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับไปใหม่ก่อน โอเค ก็วันที่ 1 เดือน 11 นะครับผม จนถึงวันที่ 11 เดือน 11 นะครับผม ก็จะเป็น คร่าวๆนะ คร่าวๆ ก็คือว่าเวลาเพื่อนๆเคลียร์พวกภารกิจรายวันนะ เพื่อนๆก็จะได้ แต้มนะ เพื่อแล้วก็เอามาเป็นตั๋วนะครับผม ตั๋วแล้วก็จะสามารถเลือกรางวัล A B C ได้นะ แล้วก็รางวัล A ส่วนใหญ่มันก็คือเป็นตัวละครนะครับผม อย่างตอนเนี้ย ก็จะแจกตัวละครอย่างเจ้า อัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกนะครับผม ส่วน B นี่ก็จะเป็นพวกหินต่างๆนะ หินปีศาจหินฮีโร่ หรือว่าเป็นพวก การ์ดสุ่มการ์ดอัญเชิญนะครับผม ส่วน C เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็น digital wallet นะ เป็นคูปองเงินดิจิตอลนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะว่าเลือกรับอะไรนะครับผม แต่ว่าก็ต้องพึ่งดวงอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้ของรางวัลหรือไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมก็เคยได้ตัวละครมาครั้งนึงนะ รู้สึกเพื่อนๆใน Facebook Group ก็เคยได้เห็นมีโพสต์ขิงกันอยู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่ตั๋วดำไม่พอนะ หรือจะดองตั๋วอย่างเช่นผมอะ่ะ ก็จะมาลุ้นเอาตรงนี้นะครับผม เผื่อได้ตัวละครมาก็สบายเฮ <laughs> แต่ก็นี่ดวงนะดวงนะ <laughs> แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง อ่ะต่อมานะ อันนี้กิจกรรมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอนับก่อน 1 2 3 4 5อ่ะกิจกรรมที่ 5 จริงๆ มันไม่ควรจะเป็นกิจกรรมนะ ก็เป็น ตัวละครใหม่ตัวละครตัวดำนะครับผมที่เข้ามาใหม่ในวันที่เดือน 11 นะครับผม ก็มีระยะเวลาทั้งหมดอ้าวทำไม เวลาเพี้ยนอีกแล้ว ขอดูเวลาภาษาญี่ปุ่นก่อนนะครับ ก็วันที่ 1 นะครับผมจนถึงวันที่ 13 นะครับผมเดือน 11 นะครับผม ก็จะเป็นตัวละครตัวดำนะ เจ้าอัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกนะครับผมเข้ามาในตู้ตัวดำนะ อันนี้ 5 แล้วใช่ไหมแล้ว 6 นะครับผม ก็จะมาพร้อมกับ costume นะครับ ใครที่ดองเจ้า ตั๋วแลก costume ไว้อย่างผมเนี่ย ก็สบายเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมาแลกฟรีกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเพชรเติมนะครับผม จริงๆกิจกรรมที่มันต้องใช้เพชรเติมมันไม่ควรนับว่าเป็นแคมเปญนะ <laughs> มันนับรวมไปด้วยอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่ 6 นะ มีระยะเวลาขายเท่ากันกับการมาของตัวละครนะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 นะครับ กิจกรรมที่ 7 นะครับผม กิจกรรมที่ 7 เนี่ยจริงๆผมแปลมาแล้วเดี๋ยวผมแปลให้ทีนึงนะ มันคือการเหมือนกับว่าลุ้นนะครับผม แบบว่าในเกมอ่ะเวลาเราล็อกอินเข้าไปนะครับผม มันก็จะมีให้กดเข้าร่วม แล้วก็ทำการ ถ้าผมเดาหรือว่าดูไม่ผิดนะ ก็คือว่าเราจะต้องมี Account ของตัว Twitter หรือว่าไอตัว Twitter เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น X แล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมี Account ของ X ก่อนนะ แล้วก็ทำการรีทวิตนะในแต่ละวันมันก็จะสุ่มนะครับผม เอา 3,000 คนนะ จะได้เหมือนกับเป็น gift voucher นะครับผม เอาไปเป็นทริปแช่น้ำพุร้อนนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่ามันได้ของรางวัลเป็น 2 เท่านะ ผมก็เลยไม่ชัวร์ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นแบบว่าแช่น้ำพุร้อนของจริง หรือว่ามันเป็นกิจกรรมของแจกของรางวัลภายในเกมนะครับผม อันนี้เดี๋ยวรอกิจกรรมมาเดี๋ยวผมเอามาแปลกันอีกทีนึงนะ ก็กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับผม จนถึงวันที่เท่าไหร่อีกเนี่ย ผมว่า 13แหละ แต่ว่าตัวเกมมัน ไอตัวแปลภาษามันแปลผิด อ้าว วันที่1เดือน11นะครับผม จนถึงวันที่10นะครับผม ก็มีระยะเวลาอยู่10วันนะ เดี๋ยวกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวผมมาทำการแปลอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนเป็นภารกิจหรือว่าเป็นโหมดใหม่ ไม่ใช่ มันไม่เรียกว่าโหมดดิ เป็นเหมือนว่าเป็นภารกิจใหม่ภายในเกมแล้วกันนะ เป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์บอร์ดนะพูดร้อนนะครับผม แล้วก็สำหรับในอีเวนต์เนี่ย ก็น่าจะเป็นการใช้พวกกระป๋องม่วงนั่นแหละ ใครที่ดองกระป๋องม่วงไว้ก็เดี๋ยวจะเอามาใช้ในกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมจะเริ่มวันที่4นะครับผม จนถึงวันที่24 โอ้โห 20 วันเนี่ย กิจกรรมอะไรเนี่ย ยาวนานมาก <laughs> ก็เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ3ปี แล้วก็เป็นแบบเกี่ยวกับน้ำพุร้อนนะครับผม ในกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเจ้าตัวพิกก๊อตนะร่าง SSR บวกนะครับผม เขาใช้คำว่าลุ้นรับหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน หรือว่ามันได้ทุกคนนะ อ๋อ สามารถรับนะครับผม ก็คือมันจะมีพวกไอเทมหรูหราต่างๆนะ ผมก็มองว่าน่าจะเป็นพวกตัวดำหินปีศาจหินปลุกตื่นอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีเจ้าตัว พิกก๊อตนะร่าง SSR บวกด้วยนะครับผม ก็มีระยะเวลาอยู่ 20 วันนะ ต่อมานะครับผม เป็น resale นะครับผม การกลับมาขายใหม่ของเจ้า costume นะ เป็น costume เก่าๆที่เคยนำมาขายนะ จะมีระยะเวลาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 12 นะ จนถึงวันที่ 24 นะครับผม เดือน 11 ดูจากรูป costume ซุยริวผมหายไปไหน <laughs> อุตส่าห์กดขอซุยริวนะครับผม คือก่อนหน้านี้มีการทำสำรวจแล้วแหละว่าเพื่อนๆภายในเกมอยากจะได้ costume อะไรที่กลับมาขายใหม่นะครับ คือผมอยากได้ซุยริว แต่ว่าดูจากรูปที่เขาโชว์เนี่ยไม่มีซุยริว สงสัยจะแห้วนะ <laughs> โอเค ต่อมานะ ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะ กิจกรรมที่ 10 น่าจะเป็นเอาไว้เซอร์ไพรส์แหละ เพราะว่าเขายังไม่บอกว่า มันคือกิจกรรมอะไรนะครับผม โอเคนะ ก็เดี๋ยวคำแปลนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะ เอาแบบว่าลงรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้รอกิจกรรมเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ ก่อนปิดคลิปนะ เราเข้ามาในเกมก่อนแล้วกันนะ ในเซิร์ฟเวอร์ 181 นะครับผม เป็นวันที่ 7 นะครับผม ก็เล่นกันมาจะครบอาทิตย์แล้วแหละ ไม่ใช่จะครบนะ ครบอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผมว่าเพื่อนๆเล่นกันไปถึงไหนแล้วบ้างนะ ก็วันนี้รู้สึกจะ max ที่เลเวล 46 กันนะครับผม ก็ตามกันเกือบไม่ทันนะครับผม <laughs> ตีกันเร็วเหลือเกินนะ ก็ยังพอแบบว่าติดแบบว่าให้เห็นหน้าเห็นตากันมานะ อันดับเป็นว่าอันดับพันด่านนะครับผม ส่วนพลังนะ ก็ดันกันไป 200,000 กันหมดแล้วอ่ะ top 4 นะครับผม ขึ้น 200,000 กันหมดนะ คุณเจมส์ซ่านะ คุณไปนี่นะ เดี๋ยวนะ ดองกันหรือเปล่าเนี่ย กักพลังกันนะ คุณลุงตกลงมานะครับผม 200,000 นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูตัวละครก่อนของคุณเจมส์ซ่า อ๋อ ได้โบลอสมาดันพลังนะครับผม โอเคนี่ผมยังไม่มีด็อกเตอร์จินนะเลยอยากได้เลยกัน โอ้โห โบลอสกาโล แสดงว่า สุ่มกันไปกี่ใบครับเนี่ย <laughs> ถ้าดูอยู่บอกผมหน่อยนะครับผม คือผมยังไม่กล้ากดเลยเนี่ย กะว่าจะเก็บตั๋วไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้กดเจ้ากิจกรรมนะ ครบรอบ3ปี คิดว่ามันน่าจะต้องใช้นะ ตั๋วแดงนะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน โอเค แต่มันเริ่มวันที่1อ่ะ เราก็ไม่รู้สิว่ามันใช้หรือมันไม่ใช้นะ อ๋อ แค่7ใบ กดไปเลยแล้วกัน เก็บแล้ว <laughs> ไม่เอาดีกว่า เสียดายครับ เสียดาย มากดอันนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ 1ใบ ของมันจะเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา โอ้โห ไม่ออก <laughs> โอเคครับ <laughs> โอเค สำหรับในวันที่7นะ ก็ เพื่อนๆดันกันไปได้เท่าไหร่นะ 200,000 ใช่ไหม ประมาณ 200,000 นะ เราเดี๋ยวไปดู Hero X ปีศาจหน่อยนะครับผม Hero X ปีศาจ Hero X ปีศาจ เพื่อนๆก็จะ ดันกันไปผ่านด่านกันไปถึงชั้น2 ด่าน 16 กันนะครับผม ส่วนผมก็ยังเพิ่งผ่านไปแค่ด่าน 8 นะ ก็จริงๆผมตั้งใจจะเอาตามังกรนะครับผม ก็ เดี๋ยวคงดันไปเรื่อยๆจนถึงด่านสักเนี่ย ด่าน 23 นะครับผม โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะในวันที่ 7 ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ยังไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเก่าๆนะอ๋อ มีอัปเดตนิดนึงครับผม มีการเพิ่มเรทนะ เจ้า การ์ดกันนะ หรือว่าเป็น การ์ดอัพดาวนะครับผม จาก 12.5% เป็น 18% นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาลอง สุ่มเลยแล้วกันนะ อ่ะ มีอยู่ 48 ใบนะ สุ่มได้กี่รอบเนี่ย 7 42 8 6 8 นะ 48 ใช่ไหม โอเค ได้2ใบนะครับ step แรก step ที่2 3 ใบละ step ที่3 เกลือ step ที่4 เกลือ step ที่5 4 ใบ step ที่6 5 ใบ step ที่7 กี่ใบนะเมื่อกี้5แล้วจะ6ใบใช่ไหม ขออีก2ใบอ่ะ โอ้โห2ใบพอดีนะครับผมสุ่ม8ครั้งได้8ใบนะ ก็พอถูไทยนะครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมันจะยาวกันไปมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวอาจจะพักเรื่องเซิร์ฟเวอร์181ก่อนรู้สึกว่า มันน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ครบ9วันเลยดีกว่าดูว่ามีเพื่อนๆนะครับผมว่า ใครได้ดาบอะตอมิกหรือว่าใครๆที่เพื่อนคนไหนที่ไม่ดันเอาดาบอะตอมิกบ้างนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจนะครับผม ส่ง FC นะครับผม ทักทายกันมาในเกมนะเดี๋ยวผมหาก่อน อย่างคุณลิลลี่นะครับผม คุณลิลลี่นะ เนี่ยเขาบอกว่า หวังว่าเขาจะได้DK นะครับผมหรือว่าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมรอผมได้ก่อนนะ <laughs> ผมว่าผมจะเอาจากลอตเตอรี่เนี่ยแหละ แล้วก็คุณแดโบนะครับผม คุณไปนี้นะ FC นะ FC ขอบคุณครับผม แล้วก็คุณ R7 นะครับ <laughs> อันนี้ก็คุณอะไรเนี่ย ดู U D U H เนี่ยคุณดุลนะดุลนะ พิมพ์ไทยนะของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะได้แต่ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับผม โอเคขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายนะ แล้วก็จะมีใครก็ไม่รู้เนี่ย เอา ID มาแจกนะน่าจะ ID ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะเห็นกิจกรรมกันแล้วนะก็ อย่าลืมดองกระป๋องม่วงนะครับผมมองว่า ดองไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการไอ้พวกการ์ดอุปกรณ์แล้วนะได้มาครบแล้วก็อาจจะเริ่มดองกระป๋องม่วงกันไปเลยก็ได้นะแล้วก็ตัวแดงนะตัวแดงอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวเอาไปใช้ในกิจกรรมนะครับผม แล้วก็เห็นว่ามันมีการอัปเดตตู้ตัวแดงด้วยนะแต่ว่าไม่เห็นมีในแคมเปญนะแต่ว่าเหมือนว่าผมเปิดเจออยู่นิดนึงนะเดี๋ยวถ้ามีข่าวๆอัปเดตมาเดี๋ยวผมมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคไปจริงๆแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ